Epop KaPang ถนนโคมไฟ ถนนโคมไฟในงานสีฐานเฟสติวัลจัดที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะจ๊ะ วันที่ สาม สี่ และ ห้า พฤศจิกายน เราจะพาไปดูมุมของขายของและเครื่องเล่นต่างๆ ก็คืออยู่ด้านหน้าของบึงสีฐานนั่นเอง ย้อนยุคถึงงานวัดจะมีชิงช้าสวรรค์มีรถแล้วก็มีเครื่องเล่นหวาดเสียวเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมนะด้านหน้าคืออะไร ปลาหมึกนะจ๊ะเครื่องเล่นแล้วก็จะมีปลาเป้ายิงปืนต่างๆนานาคือวันนี้วันแรกคนเยอะมาก ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่ขับมอเตอร์ไซค์ของเด็กๆที่อยากจะมาซ้อมความเร็วก็จะมาใช้บริการส่วนทางด้านซ้ายของที่ขับมอเตอร์ไซค์เล็กๆก็จะเป็นที่นั่งของบรรดาผู้ปกครองแล้วก็น้องๆวัยใสที่จะมานั่งรถไฟบุ้ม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 กันนะจ๊ะกับงานสีฐานเฟสติวัลในวันนี้ ว้าว สุดยอด ทางด้านหน้าของบึงสีฐานนะจะเป็นบริเวณที่ลอยกระทงแล้วก็จะมีสินค้าขายอาหารเยอะแยะไปหมดเลยใครอยากจะกินของแบบสดๆอะไรๆก็สามารถเลือกซื้อได้เลยแล้วก็ซื้อกระทงมาลอยนะจ๊ะในเทศกาลวันลอยกระทงของประเทศไทยของเรานะจ๊ะจัดที่บึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น
สีอะไรคะ
สีม่วง
เหรอ
โอ้ยน่ารักจัง วันนี้กระทงเยอะมากแล้วก็อ่าอันนี้เป็นย่อยสลายใช่ไหมครับ เป็นกระทงที่ย่อยสลายนะ
สลายได้ค่ะ
อันนี้อันนี้ทำมาจากขนมปังใช่ไหมครับ
ปลาเนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้ใบอะไรอะครับ
ข้าวโพดค่ะ ไอ้นี้ไอ้นี่ที่อยู่ในทุ่งนา
อ๋อข้าวโพดแล้วก็
ไอ้นี่ที่อยู่ในทุ่งนาเรามาตาก
หญ้าใช่ไหมตรงนะมาลอยที่มอขอนะ กลับละ เขาเรียกอะไรนะ